แดงเฮ็ดอีหยังเดี๋ยวนี้
มาหยังล่ะใบคอง
มาเล่นน้ำนี่ล่ะ เอา ให้ถามเนี่ย ไทบ้านคือซาแท้ ผัวมึงนั่นมันไปเอาเมียน้อยอีหลีบ่
โอ้ยก็เป็นคือคำเขาซาล่ะใบคองมันขนของไปเลยเด้
เอา บ่แม่นมึงบ่ซื้อวีวันเฮอให้มันกินบ่ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ของบุญมาพันดวงนั่น
ไอ้ยาหัวปอดมันล่ะใบคองเอ้ยแนวคนเจ้าสู่บ่หูจักพ่อเนาะ ค่อยละเปิดคนละอิ่มกับมันล่ะเด้มัดความอดทนกับมันแล้ว มันหลายเทื่อแล้วเว้ามาคนละศูนย์สิไปไสก็ไปโลดให้โอกาสมันหลายเทื่อล่ะมันก็ยังเป็นคือเก่าอยู่
เออ โอ้ยเนาะ อยู่ดีบ่ว่าดีเนาะบักเอก ถือว่าหลุดพ้นละกะอย่าเสียใจเท่าแดงเอ้ยมึงอย่าไปห้องไปไห้เอามันขึ้นมาอีกเด้อ
โอ้ยคนคือข่อยบ่ได้ให้น้ำคนง่ายๆเด้อ
อืม
สิไปไสก็ไปโลดบ่ได้มีน้ำหูน้ำตาน้ำดอก
เออ
น้ำตาข่อยสิแตกได้ ก็ย้อนถึกแง่ดังเท่านั้นล่ะไป
กูมักมึงมองนี่ล่ะว้าว น้ำตาสิแตกได้ก็ย้อนถึงแง่ดัง
เออจังสั่นตัวบ่ได้เงินเด้อสำคนนี่ เขาแย่แต่ละเทื่อน้ำตาพังยาวๆผุนตัวออกฮอดเลือดดัง ภาษาป๋าผัวซื่อๆมันสิไปยากไปซ่าอีหยังบ่ได้คิดว่าสิมีหนูหูน้ำตาน้ำเด้อ
เออ
ปัญญาทำมาหากินข่อยก็มีอยู่
อืม
บ่ได้งึดผู้ใดเด้ แต่ว่าไปแล้วหั่นมันจะกลับขึ้นมาเท่านั้นล่ะ
บ่ได้เงินมันเนาะแดง
ว่าแต่มึงอย่ามาให้ให้กูเห็น
เป็นหยังละแดง
กูสิใจอ่อนหันแล้ว
อดสว่าแน่เนาะ มึงสิใจอ่อน
เออ
โอ้ยอีนี่กูละว่ามึงสิเก่งกะดอกกะเดีย
โอ้ยก็บ่ล่ะเนาะข่อยเห็นน้ำตาบ่ได้ล่ะข่อยก็ใจอ่อนยวบยวบลงเลิศแล้ว
โอ้ยเนาะ เว้าอยู่แกกแกกก็นึกว่ามันสิเก่งกะดอกกะเดีย
ข่อยแพ้น้ำตาตัวใหญ่คองข่อยเห็นน้ำตาบ่ได้
เออ
ข่อยใจอ่อนยวบยวบโลด
เมื่อก่อนเด้อสันเด้อ
เออไปไป
อีแดงจะเป็นมึงผสมคำคุยเนาะ